ส่วนแก่นแกนของเรื่องก็มีหลายหัวข้อ แต่ล้วนตั้งอยู่บนหลักการเดียวกันคือ อยู่เหนือและอยู่ใต้เส้นกราฟ ของระดับพลังงานที่แสดงออกมาสู่สายตาของเรา และกรอบของเวลา แก่นของเรื่อง มีจุดสำคัญของพลังงานอยู่ ห้า จุดได้แก่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นคือพลังงานจลน์ สอง จุดสูงสุดคือพลังงานศักย์ สาม จุดคล้อยต่ำ สี่ จุดต่ำสุด และจุดสุดท้ายได้แก่ จุดที่ ห้า จุดสะสมของพลังงานคือพลังงานสะสม แต่มีจุดใหญ่ สาม จุดที่นำมาเป็นหมุดหมายในวิชาดวงจีนได้แก่ จุดที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นคือพลังงานจลน์ จุดที่ สอง จุดสูงสุดคือพลังงานศักย์ และจุดที่ ห้า จุดสะสมของพลังงานคือพลังงานสะสม เราเรียกจุดสำคัญนี้ว่านักษัตรซึ่งมีอยู่ สิบสอง ตัว คือจุดกำหนดเวลาของสถานะตามเส้น สิบสอง ลมปราณ หรือนาฬิกาชีวิต
โดยแบ่งแยกประเภทเป็นชื่อเรียกว่ากลุ่มสามหมวดห้าธาตุ ได้แก่จุดที่หนึ่งจุดเริ่มต้นพลังงานจลน์เรียกว่าหมวดอำนาจหรือพาหะ จุดที่สองจุดสูงสุดพลังงานศักย์เรียกว่าหมวดความรักหรือแม่ธาตุ และจุดที่ห้าจุดสะสมของพลังงานพลังงานสะสมเรียกว่าหมวดเงินทองหรือขุนคลัง กลุ่มสามหมวดห้าธาตุ จุดที่หนึ่งจุดเริ่มต้นพลังงานจลน์เรียกว่าหมวดอำนาจหรือพาหะ ได้แก่นักษัตรกุลมะเสงขานและวอก จุดที่สองจุดสูงสุดพลังงานศักย์เรียกว่าหมวดความรักหรือแม่ธาตุ ได้แก่นักษัตรชวดมะเมียเถาะและระกา
และจุดสุดท้าย จุดที่ ห้า จุดสะสมของพลังงาน พลังงานสะสม เรียกว่าหมวดเงินทองหรือขุนคลัง ได้แก่นักษัตรฉลูมะแมมะโรงและจอ
ซึ่งพลังงานของแต่ละนักษัตร ภายในแต่ละหมวดจะเป็นคู่ตรงข้ามของกันและกัน เช่นหมวดแม่ธาตุ ชวดจะชงปะทะกับมะเมีย หมายความว่าเป็นพลังงานคนละขั้วนั่นเอง
การจำในลักษณะคู่ตรงข้ามสำหรับวิชาดวงจีนเบื้องต้น สามารถจดจำได้ง่ายกว่า การท่องจำตามตัวอักษรเพียงอย่างเดียว กลุ่มสามหมวดห้าธาตุ หนึ่ง จุดเริ่มต้น พลังงานจลน์ เรียกว่าหมวดอำนาจหรือพาหะ ได้แก่ นักษัตรกุลธาตุน้ำหยาง ชงปะทะนักษัตรมะเสงธาตุไฟหยาง นักษัตรขานธาตุไม้หยาง ชงปะทะนักษัตรวอกธาตุทองหยาง
สอง จุดสูงสุด พลังงานศักย์เรียกว่าหมวดความรักหรือ แม่ธาตุ ได้แก่ นักษัตรชั่วธาตุน้ำหยิน ชงปะทะนักษัตรมะเมียธาตุไฟหยิน นักษัตรเถาะธาตุไม้หยิน ชงปะทะนักษัตรระกาธาตุทองหยิน
และพลังงานจุดที่ห้าคือจุดสะสมของพลังงานเป็นพลังงานสะสม เรียกว่าหมวดเงินทองหรือขุนคลัง ได้แก่ นักษัตรฉลูธาตุดินหยิน ชงปะทะนักษัตรมะแม่ธาตุดินหยิน นักษัตรมะโรงธาตุดินหยาง ชงปะทะนักษัตรจอธาตุดินหยาง
จากข้อมูลเหล่านี้ นำไปสู่แผนภาพพลังงานของแต่ละนักษัตร ในแต่ละฤดูกาลทั้งสี่ดังนี้
หากเราถอดรูปแบบออกมา เป็นลักษณะของพลังงานแต่ละธาตุในแต่ละฤดูกาล จะได้ดังนี้ หนึ่ง ฤดูใบไม้ผลิ พื้นที่ธาตุไม้ จุดเริ่มต้นจะเป็นพลังงานธาตุไม้หยาง จุดสูงสุดจะเป็นพลังงานธาตุไม้หยิน จุดพลังงานสะสมจะเป็นพลังงานธาตุดินหยาง
สอง ฤดูร้อน พื้นที่ธาตุไฟ จุดเริ่มต้นจะเป็นพลังงานธาตุไฟหยาง จุดสูงสุดจะเป็นพลังงานธาตุไฟหยิน จุดพลังงานสะสมจะเป็นพลังงานธาตุดินหยิน
สาม ฤดูใบไม้ร่วง พื้นที่ธาตุทอง จุดเริ่มต้นจะเป็นพลังงานธาตุทองหยาง จุดสูงสุดจะเป็นพลังงานธาตุทองหยิน จุดพลังงานสะสมจะเป็นพลังงานธาตุดินหยาง
และสี่ ฤดูหนาว พื้นที่ธาตุน้ำ จุดเริ่มต้นจะเป็นพลังงานธาตุน้ำหยาง จุดสูงสุดจะเป็นพลังงานธาตุน้ำหยิน จุดพลังงานสะสมจะเป็นพลังงานธาตุดินหยิน จากการแสดงภาพแก่นเรื่อง เช่นคลื่นของพลังงานในแต่ละฤดูกาล ทำให้เราเห็นความสอดคล้องกันกับผังเหอถู และผัง ป่ากว้าหลังฟ้า ในเรื่องของแกนพลังงานหยินหยางที่ปรากฏออกมา ดังที่กล่าวไปแล้วว่า คลื่นของพลังงานประกอบด้วยสองแกนคือ หนึ่ง แกนพลังงานหยาง รูปธรรม คือพลังงานตามแนวนอนของโลก ออกตก สอง แกนแนวตั้ง นามธรรม คือพลังงานสนามแม่เหล็กโลก ใต้เหนือ